อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ static routing นะครับ ตามโจทย์ที่ใบงาน lab ห้า นะครับ ก็บอกว่าให้เชื่อมต่อเครือข่ายและกำหนด ไอ พี ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ตามภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะครับ ก็ในที่นี้มี พี ซี สอง ตัวนะครับ แล้วก็สวิตช์สองตัว เราเตอร์ สอง ตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ พี ซี ศูนย์ กับ พี ซี หนึ่ง Connect อยู่กับสวิตช์สองเก้าหกศูนย์ สวิตช์หนึ่งกับสวิตช์สอง เราเตอร์ หนึ่งแปดสี่หนึ่งสอง ตัว อ่ะ ผิด เราเตอร์ หนึ่งแปดสี่หนึ่งสอง ตัว นะครับ ก็ connect กันอยู่ด้วย พอร์ต Ethernet ศูนย์ connect อยู่กับ ศูนย์ ยี่สิบสี่ พี ซี หนึ่ง Fast Ethernet ศูนย์ กับ ศูนย์ทับยี่สิบสี่ แล้วก็ Switch Fast Ethernet ศูนย์ Router Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง อันนี้ Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง กับ ศูนย์ทับหนึ่ง แล้วก็ connect ด้วย cross สาย cross นะครับ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้จะขอเปลี่ยนชื่อเป็น ขอให้เป็นสวิตช์สอง อันนี้สวิตช์หนึ่ง เราเตอร์ตรงนี้เป็นเขาให้ อาร์ หนึ่ง อันนี้เป็น อาร์ สอง โอเค เดี๋ยวเรามา config กันนะครับว่า พี ซี ศูนย์ เนี่ย ไอ พี สิบจุดศูนย์จุดศูนย์ทับหนึ่งร้อย เออ สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งร้อยทับยี่สิบสี่ อ่ะ มา config ไอ พี กันนะครับ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งร้อย นะฮะ ทับยี่สิบสี่ ก็เป็น สองห้าห้า ศูนย์ เกตเวย์ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไป พี ซี สอง ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งร้อย สองห้าห้า สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ Gateway ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เขาให้ config อาร์ หนึ่ง config router อาร์ หนึ่ง fast ethernet อันนี้พิมพ์ no ก่อนนะฮะ config อาร์ หนึ่ง interface เอ่อ ต้องเข้า enable ก่อน Config interface เอฟ เอ ศูนย์ทับหนึ่ง สั่ง start ก่อนนะครับ no shutdown แล้วก็ interface เอฟ เอ ศูนย์ทับศูนย์ อืม เมื่อกี้เราลืมอะไร <laughs> เรายังไม่ได้ใส่ ไอ พี เลย เอาใหม่ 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 เข้ามา config เสร็จเราก็ต้อง interface ก่อน interface fast ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อืม ทับยี่สิบเจ็ด พอร์ตไหน พอร์ตหนึ่งนะ พอร์ตหนึ่งทับยี่สิบสี่ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ก็ no shutdown ก็ออกไปนะ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตฝั่งนี้ ไว้ interface เข้าไปที่ Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง เอ้ย ศูนย์ทับศูนย์ โดย ไอ พี เนี่ย address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง subnet mask ยี่สิบเจ็ดทับยี่สิบเจ็ดโอเคนะ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองสองสี่ ห้าจุดสองห้าจุดสองสี่แล้วก็ no shutdown ก็คือ no shutdown port เนี้ย no shutdown แล้วก็ exit ออกไป โอเค นี่ config router หนึ่ง ต่อไปเราจะไป config router สอง router สอง เราดูดีๆก็คือ เหมือนกับเมื่อกี้แหละ คือ router สอง อยู่นี่ใช่ไหมเราต้อง config Ethernet ศูนย์ทับศูนย์กับศูนย์ทับหนึ่ง เราก็เข้าไปเลย interface Fast Ethernet ศูนย์ทับศูนย์ทับศูนย์ทับศูนย์ใช่ไหม ไอ พี อะไร ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองทับยี่สิบเจ็ดใช่ไหมสองห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดสองสองสี่แล้วก็ no shutdown no shutdown ก็ออกไปแล้วก็ interface เข้าไปใหม่ Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี address นะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดไม่ใช่หนึ่งเก้าสองเมื่อกี้เราทำผิดนะ ผิดไหม ผิดอยู่นะ ของตัวเราเตอร์หนึ่งเมื่อสักครู่เราทำผิดนะ เอฟ เอ หนึ่งเนี่ย ไหนนะอ๋อคนละตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปดูนะ เหมือนจะผิด อ่านี่เราพอร์ตหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งทับยี่สิบสี่ก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ก็ no shutdown exit ออกไปสองพอร์ตละ อืมได้สองพอร์ตละกลับดูอัน อาร์ หนึ่ง ใหม่ เหมือนจะเซตผิดนะ อืม ใช่ เข้าไปใหม่ Interface Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี address สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ยี่สิบสี่ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ก็ no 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 shutdown นะ No shutdown ก็ออกไป อืม ก็ประมาณนี้ เราก็ต้องไปเซตสวิตช์ด้วย ต่อไปเราจะไปเซตสวิตช์ตามที่เขาบอกนี่นะฮะ เช อ๋อ นี่จากภาพ ping จาก พี ซี ศูนย์ไป พี ซี หนึ่ง ได้ไหม ลองดูดิ ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งร้อย ping ไม่เจอ เพราะอะไรยังไม่ได้เซตอะไรหรือเปล่า อ่ะ ขอลอง ping อีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะต้องทำ static route นะฮะ เพราะตอนนี้มันยังไม่ได้ โอเค ออกก่อน ping ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าให้ add static route บน อาร์ หนึ่ง Network ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ไปที่ อาร์ หนึ่ง config แล้วก็ ไอ พี route ยี่สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ โดยที่ให้มัน route ไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง ก็คือ อาร์ หนึ่ง มันอยู่ตัวนี้ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมนี่เรามาที่อันนี้ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปไปที่ อาร์ สอง ด้วย ไปที่ อาร์ สอง ด้วย แล้วก็ไปเล้ามันก็คือ ไอ พี ไอ พี ไอ พี R U U T E route สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะลูกเป็นไงลูกอ่ะนอนลูกนอนนานไหม หลับ หลับตื่นเนี่ย หลับแล้ว เออตื่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาปิงที่ ไอ พี ศูนย์ไปถึง ไอ พี หนึ่งไหม ลองปิงดูอีกรอบ อืม โอเค ปิงเจอแล้วนะครับ โอเค ปิงเจอทั้งสองฝั่ง ก็คือต้องทำ static ไอ พี static route นะครับ ให้กับ router นะครับ ซึ่งเรา เราไม่ได้เซตอะไรที่สวิตช์เลยนะครับ ก็คือเซต static route ให้กับ เราเตอร์สองตัว ให้สื่อสารกันนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ บ๊ายบาย